กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะขมิ้นชันตาบีจีนะคะขมิ้นชันตาบีจีนะคะเป็นขมิ้นพันธุ์ที่คัดขึ้นมานะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ สกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่เนื้อขมิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็สกัดออกมานะคะใส่ในปริมาณที่เยอะกว่าท้องตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ยท้องตลาดเราอาจจะกิน สาม สี่ ห้าถึงหก เม็ดนะคะเวลาใครที่มีอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อปวดท้องแต่ขมิ้นชันตาบีจีกินแค่เม็ดสองเม็ดนะคะเพราะว่าปริมาณการใส่มันเยอะกว่าแต่ก็อยู่ภายใต้กฎหมายกำหนดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุกเสียดแน่นเฟ้อปวดท้องกรดไหลย้อนนะฮะอาหารเป็นพิษทานขมิ้นชันตาบีจีซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาอ่ะก็เรียกว่าเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะฮะปลอดภัยไว้ก่อนด้วยขมิ้นชันตาบีจีวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อยค่ะ
ครับ โปรเลยนะครับวันนี้หนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยนะคุณผู้ชมนะครับซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเลยเป็นแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือที่แหละสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
อ่ะมากันต่อค่ะ
มาในช่วงนี้นะครับไปดูสื่อเกาหลีเปิดสี่เหตุผลที่ทำให้ BLACKPINK โบกมือลาค่าย วาย จี นั่นเองนะครับ
ค่ะ
นะก็งานนี้เองครับสื่อเกาหลีชื่อดังครับอย่าง Sport World เองมีการรายงานว่าสัญญาของ BLACKPINK กับ วาย จี จะหมดลงในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับทำให้เกิดคำถามว่าเกิร์ลกรุ๊ปแถวหน้าที่มีแฟนๆอยู่ทั่วโลกจะเลือกไปอยู่ในเอเจนซี่เดิมหรือเปล่านะครับส่งผลให้แฟนๆเนี่ยนะครับแสดงความกังวลเรื่องนี้อย่างมากเลยทีเดียวกับความเป็นไปเป็นไปได้ในการต่อสัญญาของสี่สาวโดยหวังว่าจะได้ผลลัพธ์เป็นบวกนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างไรก็ตามครับทางด้านของสื่อเกาหลีเองนะครับเชื่อว่าโอกาสในการต่อสัญญามีน้อยมากและสี่เหตุผลหลักที่ BLACKPINK มีแนวโน้มที่จะ ออกจาก วาย จี นะครับมีอะไรกันบ้างหนึ่งการเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ของ วาย จี ในวันที่หนึ่งมกราคม สองพันยี่สิบสาม วาย จี Entertainment ได้มีการประกาศว่าเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ของพวกเขาวง Baby Monster จะเดบิวต์ภายในปีนี้บริษัทได้ปล่อยทีเซอร์และตัวอย่างต่างๆเพื่อโปรโมท Big อ่าขออภัยครับที่จะโปรโมท Baby Monster นะครับอย่างเต็มที่เลยก็คืออีกเกิร์ลกรุ๊ปหนึ่งนะฮะซึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ชี้เห็นถึงแนวโน้มที่
ค่ะ
BLACKPINK อาจจะไม่ต่อสัญญากับ วาย จี นะสังเกตได้หากย้อนกลับปี สองพันสิบหก นะคุณแม่
ค่ะ
ซึ่งเป็นปีที่เกิร์ลกรุ๊ปนะฮะ ทูชายอ่า ทู ทูนิวะอันนี้อ่านว่าอะไร ทูนิวันใช่ไหมเออถูกแล้วนะฮะใกล้จะหมดสัญญา
To anyone
เอ่อที่จะหมดกับ วาย จี
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ยทางค่ายก็ไม่ได้ดำเนินการต่อกับค่ายกับเกิร์ลกรุ๊ปนั้น
ค่ะ
แล้วก็ขณะนั้นเนี่ยก็มีเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง BLACKPINK ขึ้นมาแทน
ค่ะ
เหมือนเก่าไปใหม่มา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมอันนี้เขาก็กำลังจะย้อนกันว่าเนี่ย แบล็คพิงค์จะเป็นแบบในกรณีแบบนั้นหรือเปล่า
อ๋อเหรอคะ
อ่ะในทำนองเดียวกันนะครับ ตอนเปิดตัวนะครับ Baby Monster เองเนี่ยนะครับตกอยู่ในช่วงเวลาเดียวกับที่สัญญาของ BLACKPINK หมดลงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นจึงอาจจะเป็นไปได้ว่า วาย จี จะมุ่งเน้นไปที่เกิร์ลกรุ๊ปใหม่หรือเปล่า
ค่ะ
สองครับ ปัจจัยด้านอายุบ้าง เขาบอกว่าก็เริ่มอายุเยอะแล้วแต่เยอะจริงหรอ
อืม
อย่างอ่ะมีใครบ้างอ่ะ
อืม
เกิร์ลกรุ๊ปรุ่นที่สี่ในปัจจุบันมีเนี่ยจีจีซูยี่สิบแปด ปี เจนนี่เจ็ดปี
อื ม
โรเซ่แล้วก็ลิซ่ายี่สิบหก ปี ก็ยังไม่เยอะไหมหรือว่าเยอะแล้ว
อืม เราไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เพราะว่าเราเราไม่ทราบจริงๆค่ะเพราะว่าเราเราเราไม่รู้ว่าของเกาหลีเนี่ยคำว่าเยอะของเขากับของเรามันไม่เหมือนกัน
เนาะ การตลาดแบบ อืม ครับ
พี่ก็เลยไม่รู้ว่าคำว่าเยอะของเขาต้องประมาณเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ
ครับ อีกประเด็นหนึ่งคือความสำเร็จส่วนตัวของสมาชิกวงครับ สื่อสื่อข่าวต่างประเทศเองหรือว่าของเกาหลีเองเนี่ยนะครับ ก็มีการบอกว่าสมาชิกแบ็คพิงค์ทุกคนได้รับการยอมรับความนิยมของแต่ละบุคคล แล้วก็งานเดี่ยวที่มั่นคงอยู่แล้ว คือแต่ละคนออกเพลงเดี่ยวมาหมดแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จหมดเลย
อืม
เป็นผู้ถือสัญญาโฆษณามูลค่าสูงหลายฉบับรวมถึง brand
อ๋อ
ambassador ระดับโลกด้วย ปัจจุบันจีซูและเจนนี่ก็ยังคงทำงานด้านการแสดงอย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขามีโอกาสมากขึ้นในการทำงานในสาขานี้ในอนาคต ก็สรุปแบบนี้สั้นๆว่าตาอาจจะแยกย้าย
ค่ะ
เหมือน ก็อตเซเว่น ถูกไหมคุณแม่อารมณ์ประมาณนั้น
อืม ค่ะ
ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้อะไรกัน แต่เหมือนแยกย้ายกันไปเติบโตในฉบับ
ในในตัวเอง
รูปแบบ เล่นของตัวเองนะฮะเพราะอย่างลิซ่าเองเนี่ยในขณะที่เขา
ตัวเองอืม งานเยอะ
อยู่ในแบ็คพิงเองเขาก็มี
งานเยอะ
มีเพลงเดี่ยวของลิซ่าออกมาเยอะแยะมากมายถูกไหมล่ะ
เยอะเยอะเยอะ
ก็ประสบความสำเร็จมากมายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแบ็คพิงเองครับยังสามารถเดินตามเส้นทางของนะครับบิ๊กแบงรุ่นพี่ของพวกเขานะฮะ เส้นทางที่แบ็คพิงเนี่ยสามารถไปต่อได้เป็นเส้นทางเดียวกับพี่บิ๊กแบงที่บิ๊กแบงเนี่ยเคยเดินมาก่อน
ค่ะ
แม้ว่าอนาคตของการต่อสัญญาจะเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่แฟนๆสามารถตั้งตารอการเปิดตัวอัลบั้มที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมส่งเสริมการขายได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ก็ รอดูกันต่อไปนะฮะ
ค่ะ
บางคนบอกว่าอยากจะให้แบบว่า หมดสัญญาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่บางทีการหมดสัญญามันก็ได้แปลว่าต้องทะเลาะกันหรือจบไม่สวยไหมก็จบสวยได้ แค่มันไม่ต้องต่อ หรือว่า ข้าคิดว่าอาจจะ แบบว่าไม่คุ้ม
พี่ไม่รู้เลยอ่ะเพราะว่า
อืม
เราไม่รู้ว่าเกาหลีเขามองยังไงไง
ใช่การตลาดเขาเนาะ
อืมเราไม่รู้เลย
การตลาดเพลงเขาเขาก็ มันไม่ใช่แค่เกาหลี เขาไปทั่วโลก แล้วตอนนี้คือทั่วโลกก็ยอมรับหมด อย่างแบ็คพิงค์แน่นอนว่าทั่วโลก
รู้จักหมด
รู้จักทุกคนที่เป็นแบ็คพิงค์หมดเลยนะฮะ
จักหมด
แล้วแต่ อ่ะก็อารมณ์เดียวกับเซเว่นถูกปะ
อืม
ก็เซเว่นก็รู้จักหมด ไม่ใช่แค่รู้จักแค่เกาหลีไงแต่พอแบบไม่ได้ต่อสัญญา
อืม
ก็
แยกย้าย
ก็แยกย้าย
แจ็คสันหวังก็ไปทำของตัวเอง
อ่า
มีแบรนด์เสื้อผ้า
อ่า
อ่า
มาร์ค
มาร์กก็ รับงานทั่วโลก
อืม
อืม
ถ่ายแบบล่าสุดด้วย
อืมอะไรข่าวอินคลายปะ
อ่า
กางเกง underwear ใช่ไหม
อ่าใช่
ชอบมากเลยเมื่อไหร่แจ็คสันจะถ่ายเพราะว่าตัวเองบอกว่าตัวเองอยากถ่ายกางเกงในนะคะ
อืม
ดิฉันอยากเห็นแจ็คสันถ่าย
เออ
คนที่ฉันชอบอย่างมาร์คถ่ายแล้วเหลือแจ็คสันเหลือพี่แจ็คสันคนเดียวเหลือเฮียคนเดียวนะคะเฮียยังไม่ถ่ายนะคะ
อืม อืม
ส่วนคนอื่นจะถ่ายก็ไม่ว่าค่ะแบมแบมก็เป็นพรีเซนเตอร์รถยี่ห้อหนึ่งไปแล้วนะคะแล้วก็แล้วก็เป็น
อ่า ใช่แล้วก็จะมีผลงาน
ของ เอ เอส ด้วยอืม
ใช่ ก็มีผลงานมากมายแล้วตอนนี้
งานเยอะ
เดี๋ยวก็มีแล้วก็ผลงานเดี่ยวก็ออกมาแล้วแบ่งแบบแบบก็เดี๋ยวก็มีผลงานเดี่ยวออกมาเหมือนกันนะฮะ
อืม นะคะ
เอออ่ะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันสำหรับอนาคตของ BLACKPINK นั่นเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นแค่การเปิดสี่เหตุผลว่าอาจจะต่อหรือไม่ต่อก็ได้ไม่ใช่ว่าไม่ต่อแล้วนะคุณผู้ชมอ่ะอ่ะมาปิดท้ายวันนี้ครับไปดูคุณปีเตอร์คอปกันนิดหนึ่งครับอวดลูกชายหลานชายโตแล้วงานดีหล่อเหลาอาการกันทุกคนเลยนะครับคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเลยเมื่อคุณพ่อลูกสองปีเตอร์คอปครับอ่าล่าสุดได้มาเจอกับลูกชายน้องแพนสเตอร์น้องพูม่าแล้วก็หลานชายอีกสองคนนะฮะ
ค่ะ ดูสิ อุ้ยไป โตไวจัง
อ่ะเปิดภาพใหญ่เลยก็ได้นะคุณพี่
อ๋ออ๋อเด็กสองคน
ได้เป็นการรวมตัวกันในรอบสามปีครึ่งครับแล้วก็แชร์ภาพผ่าน ไอ จี กันนะฮะโดยคุณปีเตอร์นะครับนี่โอ้โหนี่น่าคล้ายมากเลยเนาะคนเนี้ยนะครับลูกชายใช่ไหม
ปีเตอร์นี่เขามีน้องชายใช่ไหมอีกคนหนึ่งอ่ะน้องน้องแท้ๆที่เพิ่งเสียไปอ่ะ
อ่า ครับปีเตอร์เขียนแคปชั่นบอกว่าลูกหลานเต็มบ้านรวมกันครั้งแรกในรอบสามปีครึ่งครับนี่นะฮะ
เออ อืม
แต่ละคนโตเร็วมากเป็นหนุ่มกันแล้ว
ผู้ชายหมดเลยเนาะ
อืมโตกันหมดแล้วส่วนปีเตอร์ก็ยังดูดีไม่แก่นะแบบว่ายังเป็นเหมือนเป็นพี่ชายได้เลย
ใช่ค่ะ
เป็นพี่ปีเตอร์ได้เลยนะครับทำเอาแฟนๆกดไลค์กันรัวๆครับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าหน้าตาดียกบ้านแบบนี้จมูกเหมือนกันทุกคนเลยค่ะหล่อมากให้ใจทุกคนเลยนะห้าเสือโตไวมากค่ะอารมณ์ประมาณนี้
ค่ะ อืม ทำไมมี สี่ล่ะ
ไม่รู้เขาแซวกันหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
แล้วก็หล่อทางบ้านจริงๆนะฮะเอ
เออ นะคะ
อบางคนบอกโอ้โหงานนี้ไม่รู้จะเลือกใครเลยนะครับ
ค่ะนะคะ
บอกลูกไม้หรือไม่ไกลต้นนะเนาะ
อืม ค่ะนะคะ
แต่แต่คนที่ใส่หมวกขาวนี่คือหน้าเหมือน
หลานปะ
เป็นหลานเหรอ
หลานน่าจะเป็นหลานไม่ใช่ลูกชายลูกชายสองคนตัวเล็กๆนั่นหลาน
ไม่ใช่ลูกใช่ไหมหลานเนาะ อืม
อืม
ขวาสุดก็หลานใช่ไหม
หลานหมดเลยแต่ก็มีน้องชายเพิ่งเสียไปนะ
อืม ครับ
น้องชายเขาก็หล่อนะเล่นโฆษณาหลายตัวด้วย
อืม
นะคะ
ครับ
ค่ะบ้านคนหล่อนะคะมีแต่ลูกชายไม่มีลูกสาวเลยนะคะ
เออแล้วก็หลอกกันยกบ้า
บ้านนี้เราน่าจะหลงเข้าไปไหนนะ
ก็หลงไปปุ๊บ
หลงไปว่า
อืม ด่านแรกไปเจอปีเตอร์คอปกันเลย
อืม
ไปเจอพี่ปีเตอร์กันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วปีเตอร์พี่ปีเตอร์
เราก็จะถามว่าเจ้าทุยอยู่ไหนเจอเจ้าทุยหรือยัง
อ่า <laughs> จะถูอยู่ไหน
เออ
เออ
นะคะ อ่ะเวลาหมดแล้วค่ะฝากไว้ด้วยกับขมิ้นชันตาบีจีค่ะ
หมดแล้ว ครับ ครับวันนี้ครับโปรโมชั่นพิเศษเลยครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยซื้อห้ากระปุกราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะครับสนใจโทรเลยครับเบอร์นี้ครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะจ๊ะกับเม้าส์มันส์คันปากจ้า
ค่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ